อ มาแต่ไสน้อยายน้อ
มาแต่เกี่ยวหญ้า
มาแต่เกี่ยวหญ้า
หมานบ่งวดว่าหนึ่งนี่ หมู่เพิ่นมีโชคนำบ่งวดว่าหนึ่ง
ฮะ
ได้หลายอยู่บ่ครับ
บ้านที่เนี่ยเขามา
เขามาสองคืน
ในบ้านก็ได้แน่อยู่
ครับ
มาแต่ไสครับ มาแต่
แล้วมันจะคือเต็ม
งวดนี้ งวดนี้จังๆ เลยบ่ได้
บ่ค่อยได้ยินเสียง
เออ เพิ่นสิมีการทำพิธีหยังบ่ครับแม่
บ่จ้ะ บ่มีเลยจ้ะ
อ๋อ
บ่มีทำพิธีเลยจ้ะ
ครับ
มีแต่เพิ่นมาเอาจังซี่ ใกล้มื้อเด้อ บ้านนั้นบ้านนี้
เพิ่นมาเอาใกล้มื้อ
งวดบ่หันเพิ่นถืกหลายบ่ครับ
หลายอยู่
ในบ้านนี่ ในบ้านเขาว่าแต่ผู้ใดมักเนาะ เพิ่นบอกบ่ถืกดอก คนมัก
ครับ
บ้านนี่ก็
คนเล่นหลายก็ถืกหลายจังซี่
ถืกหลายงวดแล้วล่ะ
อ๋อ เข้าหลายงวดแล้ว
ว่าถึงว่าล่ะ มันก็เข้ามาหลายงวดเลยเด้อ เข้าตั้งแต่มาตั้งหลักกิโลนี่
17
มาตั้งหลักกิโลก็มีจอมปลวกขึ้นนี่แหละ
โอ้ ถืกมาตลอดเลย
มันถืกตลอด
จอมปลวกขึ้นถืกตลอดเลย
แม่ได้หลายบ่แห่งงวดเมื่อหันนะครับ
โอ้ย คน
ได้อยู่
บ่ซื้อหลายนะจ้ะ แต่ว่า
มันบ่แม่นเป็นหลายคือหมู่เพิ่นนะ
จักแม่นบ่แม่นเนาะก็ไอ้ที่เอาเนาะ
ครับ ครับผม
งวดตั้งหนึ่งไหม
ครับ
ไปเลยไปได้
งวดตั้งหนึ่งก็มันออกเลย เจ็ดแต่เมา
เออ
เจ็ดพอกัน
ก็ไปซื่อ
<laughs> ใครได้ซื้อว่ามันออกจากตัวเก่าเลยเนาะ
เออ ไปซื่อ
เอาครับผม ขอบคุณหลายครับแม่ครับ ใกล้ๆ มื้อมาอีกเด้อ ใกล้ๆ มื้อมาอีกเนาะ มาขออีก
16 แหละงวดนี้
อะไรนะแม่
13 กับ 16 23 นี่แหละ
13 16 23
23 แล้วบ่ทันออก
23 จ้ะ บ่ทันออก
23 มี 23 ครับ
16
16 ก็บ่ทันออก
15
15 เออ 15 ออก 23 เนาะ
แม่มักตัวใดครับที่ยังบ่ทันออกแม่ ที่แม่มัก
มัก 16 นั่นแหละ
มามัก 16 โอ้ แม่มัก 16 กันนะ คือมีแต่ 15 แม่ เลขมี 15 เด้
ก็ซื้อขึ้นแล้วนะ
โอ้ แม่เราว่าซื้อขึ้นพุ่นนะ
เอาวันพระบอกวันไหน
แม่เราว่าซื้อขึ้นพุ่นนะ ครับ
เขาก็มา
เพิ่นสิมาทำพิธีบ่ครับ
บ่ เขามาเอา เขาเก็บดอกไม้ เอาหยังมากิน เขาก็เอา
แต่ว่าเขาถืกเป็นแสนเลยแม่นบ่ครับงวด
แม่นอยู่
โอ้
เขาเล่นหลาย
หลาย ถืกเป็นแสนเลย
เขามีเงินเนาะ เขามีเงินหลาย เขากล้าซื้อน่ะ เขาก็ถืกหลาย แต่พวกฉันนี่บ่ค่อยมีเงินกับ
ครับผม นี่คือยืนยันเด้อ แม่เราว่าถืกหลายครับ
จ้า งวดหลังนี่แหละ เอาดีๆ เลยจ้า
ครับผม
จ้า นี่พวกมา อันเขาลาวมาก็ให้ลาวถืกแน่เด้อตาเอ้ย อยู่นี่ก็ได้ สงสารลาว ลาวอุตส่าห์มานี่ ให้ลาวถืกแน่เด้อจ้าเด้อ โอ้ย มื้อนั้น มื้อ
มื้อใดครับ
ฉันเอานั่น เขามาเอาน่ะ
ครับ เมื่อไหร่ครับ เมื่อไหร่ครับจะมาเอาครับ ฮะ เมื่อแม่จะมาขออีกเมื่อใดครับ
บ่ทันฮู้ มีแต่บ้านไกลๆ เขามา
มีแต่บ้านใกล้ๆ แล้วเขามาเอา
แสดงว่างวดนี้ก็ประมาณใกล้มื้อกันมีคนมาเอาอีก
โอ้ มาซุมื้อ
มาซุมื้อ มื้อวานเขาก็มา เขามาเอา ก็บ่ได้ออกมา
ไปถามเขาเนี่ย ครับ ครับผม เอา ในงวดนี้แม่มัก 16 กับ 23 เนาะ
จ้า
เอา แม่เรามัก 16 23 นะครับ อยู่ที่หลักกิโลนะครับ แล้วว่ามี 15 แต่ว่าให้ซื้อขึ้นเอา ครับผม ขอบคุณแม่ครับ
จ้า จ้า
ให้เบิ่งตัวนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ครับ มีร่องรอยที่เพิ่นมาขอได้
สัมภาษณ์ได้ไหมครับ
อ๋อ เชิญครับ
ครับผม ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่แดงนะครับ หลักกิโลตรงนี้พี่แดงเคยมาหลายรอบนี่พี่แดงมีโชคไหม สำหรับงวดที่ผ่านมา
อ๋อ ไม่ได้มาหลายรอบครับ ไม่เคยมา เพิ่งมา
เพิ่งมา อ๋อ
ครับ รู้ข่าวได้จากไหนครับ
เอาจากยูทูบเบอร์นะครับ
อ๋อ ยูทูบ
เปิดยูทูบอยู่ก็พอจะมีข่าวโน่นนี่นั่นนะครับ หลายๆ ยูทูบเบอร์
ครับผม แล้วตัวเลขที่พี่แดงเห็นอยู่ตรงคาดว่าน่าจะมีตัวไหนในความรู้สึกของพี่แดงคงมีเซนส์นะครับ
ครับ
ครับ
มันก็ไม่แน่เนาะ
ไม่แน่เนาะ ตามที่พี่มองกันอยู่ตอนนี้ระยะไกลอย่างนี้นะครับ ที่พี่มองอยู่นี่นะครับ
แต่ชอบก็คือชอบเลขเนี่ยครับ เลข 15 เนาะ
เลข 15
ครับ 15 นี่แหละ ก็รู้สึกว่าท่านจะให้หรือเปล่า <laughs> ปัญหา
ครับ ก็ไม่แน่นะครับผม พี่แดง เพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวและมันมีสิทธิ์ได้ด้วยเนาะ
ครับ
เพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางตัวนี้ก็แรงนะ เป็นจอมปลวกตามที่คนแก่แกบอกนะครับ ตามที่พี่มีเซนส์นะ พี่เห็น 15 แล้วมีอีกตัวส่วนตัวไหนที่พี่ชอบเป็นส่วนตัวไหม
อ๋อ ก็